حسبي ربي جل الله ما في قلبي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
غير الله نور محمد
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد
صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي
ขอความรักความสันติสุขจากอัลลอฮ์ประสบกับบรรดาพี่น้อง ทุกๆท่าน เรียนเชิญบรรดาพี่น้อง
غير الله نور محمد
ทุกท่านร่วมงานบุญ
صلى
ให้อายะฮ์ฟาซีอายะฮ์ฮุเซนอันบากิรี
الله لا إله إلا الله
และบรรดาบรมครูที่ได้ล่วงลับไปแล้วทุก
حسبي ربي جل الله ما في قلبي
ท่าน ในวันที่ในวันเสาร์ที่
غير الله نور محمد
ยี่สิบแปดกันยาหกเจ็ดนี้ณบ้านใหญ่
صلى
ทรายกองดินนะครับ
الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي
กิจกรรม ก็มีช่วงเช้า นะ ในการชวนอาชูรอหรือเรียกว่าบูโบ
غير الله نور محمد
นะครับแล้วก็เชิญบรรดาพี่น้องมาร่วมละหมาด
صلى الله لا
บัจญะมะห์มักริบ
إله إلا الله
ร่วมกัน นะครับหลังจากนั้นก็
حسبي ربي جل الله ما في قلبي
ทำซิกรุลลอฮ์ แล้วก็ ฟังศาสนธรรม การบรรยายธรรมโดยท่าน
غير الله نور محمد
อาจารย์ฟาซีหวังการเนท่านอาจารย์กา
صلى
รีมมินมานท่านอาจารย์กุรุซี
الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي
นะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปดกันยายนนี้มาร่วม กันเยอะๆอินชาอัลลอฮ์ และพบกันทุกๆท่านนะครับณบ้านใหญ่ทรายกองดิน
غير الله نور محمد صلى
อินชาอัลลอฮ์
الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله.